และตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดทุ่งเศรษฐีนั่นเองค่ะทุกคน วัดสวยงามขนาดนี้นะคะทุกคนอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนั่นเองดูสิทุกคนตั้งอยู่กลางน้ำเลย
ค่ะ
เป็นวัดวัดหนึ่งในขอนแก่นที่เราชอบมาก แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองด้วยค่ะทุกคน อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่น ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกัน ซึ่งตอนนี้เราเดินกับพี่เรานะคะ เพราะว่าเป็นวันที่รับนักศึกษากลับบ้านนั่นเองค่ะทุกคน และทางนี้นะคะก็จะเป็นทางลงไปให้อาหารปลานั่นเองค่ะ ลงมาแล้วเราก็จะเจอกับวิวอีกแบบนึงซึ่งจะมีเจดีย์ตั้งอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราก็จะได้สัมผัสกับปลาดุกที่ใกล้ชิดกับเรามากนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ค่ะ นี่
เราจำได้ว่าตอนนั้นมีปลาที่อ้าปากกว้างมาก แต่เสียดายที่ไม่ได้ถ่ายไว้มันตลกมากเลยทุกคน <laughs> ตัดภาพมาตอนขึ้นเจดีย์กันค่ะ ตรงนี้เขาทำดีมากเลยค่ะทุกคนมีร่มให้เราด้วย จากนั้นก็เจอเจ้าตูบสีดำนะคะ เป็นเฉาก๊วยนอนอยู่ตรงนี้คงจะเย็นสบายน่าดูเราเคยไปได้ยินมานะคะ
มัน
ทุกคนว่าใครอยากเป็นเศรษฐีต้องมาขอพรที่วัดนี้ ทั้งเรื่องการงานความรัก ให้มาขอกับพระพุทธรูปที่มีชื่อว่าหลวงปู่ดำซึ่งอยู่ข้างหน้าเราแล้วค่ะทุกคน เราสามารถเปิดประตูเข้าไปได้เลยนะคะทุกคน เพราะว่าตรงนี้เขาเอาไว้กันนกเฉยๆ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็จะมาขอพรกันค่ะ อันนี้ตามใจคนดูเลยนะ ขอให้สวย ขอให้รวย ขอให้เรียนเก่งๆสามอย่างพอแล้ว สาธุหลายๆ ส่วนศาลาตัวนี้นะคะ เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันว่าน่าจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปนั่นเองค่ะ
แต่คิด ที่ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะไปดูแดนนรกกันซึ่งนี่เลย นี่
พอมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็เจอกับ
ผีเปรต
อือหือชัดเจน ใช่ค่ะทุกคนมือใหญ่ๆตรงนี้ก็คือผีเปรตนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดถ่ายตัวนี้จะติดเหลืองไหมเนี่ยทุกคนกลัว
คือ
YouTube แบนมากตอนนี้ งั้นแพนกล้องให้ดูเล็กน้อยดีกว่า อันนั้นก็คือหัวกะโหลกนะคะทุกคนหน้าตาเหมือนซาลาเปามาก หมดกันความน่ากลัว โอ้โห เป็นตะผอมแห้งแรงน้อยจังเลย อันนี้น่าจะเป็นแวมไพร์นะคะทุกคน เพราะว่าผิวขาวกับตาแดง ข้ามเวลามานะคะทุกคน ตอนนี้เราออกมาแล้วแล้วก็เจอกับตัวเงินตัวทอง หรือเขาจะให้โชคเราแล้ว เรื่องโชคลาภเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะรุ่งเรืองหรือว่ารุ่งริ่งกันแน่นะคะทุกคน งั้นมาปิดจบด้วยเจดีย์วัดทุ่งเศรษฐีกันดีกว่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ ใครกดไลค์ขอให้เรียนเก่งๆ
แชร์
ใครกดติดตามขอให้ร่ำๆรวยๆ สาธุ